รองผู้ว่า กกท. นายธนุเกียรติ จันทร์ชุม เปิดเผยผ่านงานแถลงวิสัยทัศน์และทิศทางในการพัฒนาอุตสาหกรรมมวยไทย ณ ห้องประชุมเธียเตอร์ ชั้น 4 อาคาร กกท. ในกรณีข้อพิพาทเกี่ยวกับคำว่ามวยไทย ในการจัดการแข่งขันของ ONE สามารถใช้ได้ เพราะจากกฎในการแข่งขันมวยไทยภาค 4 ตามระเบียบของคณะกรรมการกีฬามวย ทั้งนี้ทางด้าน ONE นำโดยเสี่ยเปรม ได้อธิบายถึงขั้นตอนการดูแลนักมวยก่อนขึ้นชกในรายการในแต่ละสัปดาห์ ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาเก็บตัวก่อนแข่งขัน การวัดระดับค่าน้ำ ตรวจร่างกาย และรวมไปถึงการดูแลอาการบาดเจ็บต่างๆ หลังจากการแข่งขันจนหายดี เรียกได้ว่าเป็นมาตรฐานใหม่ของวงการมวยไทยในปัจจุบัน